สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ข่าวไทบ้านเอาคือไปแห้งแท้นะครับ ตามที่พ่ออ้วนเพิ่นเคย นัดหมายเอาไว้นะครับเพิ่นเคยนัดหมายเอาไว้ว่า เพิ่นจะให้แนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับเป็นตัวเลขสามตัว เพิ่นนัดไว้เพิ่นก็ว่าใกล้ๆมือสิออกก่อนเด้อประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตามที่พ่ออ้วนเพิ่นนัดไว้ วันนี้พ่อเฮงก็เลยสิ โทรนะครับ ไปถามไปย้ำนะเพิ่น เกี่ยวกับแนวทางของเพิ่น เพราะว่าเลขดับเออเพราะว่าเลขสูตรนะครับ เว้าผิดเนาะ เพราะว่าเลขสูตรนี่ ตัววิ่งของเพิ่นนี่บ่เคยพลาดนะครับเด้อบ่เคยพลาดบ่เคยหลุด ตามที่พ่อเฮง ตามเพิ่นมาเนี่ย แล้วเพิ่นก็ ย้ำ นะครับว่า หนึ่งปีไม่เคยหลุดนะครับ คือเลข ตัววิ่งตัวเด่นของเพิ่น โดยเฉพาะวิ่งล่างนะครับวิ่งตัวเดียว ไม่เคยหลุดนะครับหนึ่งปีไม่เคยหลุดเข้าทุกงวด หนึ่งปีไม่เคยหลุด แนวทางของเพิ่นสิเข้าทุกงวดเพิ่นว่า เพิ่น ตามที่พ่อเฮงเบิ่งกับบ่หลุดอีหลีนะครับบ่หลุดอีหลี เข้ามาตลอด แต่ว่าเพิ่นก็ อยากให้เป็น แบบว่า ให้ ตัวเลขของเพิ่นนี่เข้า ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิให้สามตัวบน เพิ่นให้จักหางเดียว แล้วก็ให้วิ่งบนอีกจักตัวหนึ่ง วิ่งตัวเดียวให้สามตัวหางเดียว นะครับตามที่พ่ออ้วนเพิ่น โทร คุยกับพ่อเฮงในคลิปก่อน พ่อเฮงก็รออยู่ อ่ะมื้อนี้พ่อเฮงก็เลยสิ ตามแนวทางของเพิ่น ตามแนวทางของพ่ออ้วนนะครับ ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิให้มาแบบใด เพิ่นสิให้ตัวใดเป็นตัวเด่นตัวเน้น หรือสิเอาจังใดนะครับ เดี๋ยวก็มาฟัง การสัมภาษณ์การพูดคุย ระหว่างพ่ออ้วนกับพ่อเฮงนะครับว่างวดนี้ สิฟันตัวใดลงเอ่ยกันที่ตัวใดนะครับ โดยเฉพาะสามตัวบน เพิ่นว่าเพิ่นให้หางเดียวแล้วเพิ่นก็สิให้วิ่ง ลูด หางเดียวคือกันนะครับความมั่นใจของเพิ่น พี่น้องอย่าเผลอนะครับเด้อกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าแนวทางของพ่ออ้วนเนี่ยเข้าดีนะครับเด้อ โดยเฉพาะเลขเด่นของเพิ่นเฮามาปรับใส่ก็ได้ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันนะครับว่าเพิ่นให้ตัวใดเนี่ยครับ
ฮัลโหลว่าจังได
ฮัลโหลครับผมพ่อหัวกะสิว่าง
เออ
<laughs>
เข้าบ้านแล้วบ่
ครับผม
โอ้
พอดีออกไปธุระ
อืมว่าจะเอานัดอันเลขสามตัวไว้แต่ดอกว่าว่าสิ
ครับ
ลืมข้าวตัว ก็เป็นพ่อมือนี่ก็เลยว่าเดี๋ยวให้เพิ่นเจ้าสันดอกมันได้เว้ากันแล้ว
<laughs> อ๋อ ครับ
อ่า
สามตัวบนเนาะพ่อเนาะ
แมน
สุมอื่นสุมอื่นก็อยู่คือเก่าเนาะครับ
ชุดอื่นอยู่คือเก่าอยู่คือเก่าเบิด
แต่ว่าสิเพิ่มให้โค้งสุดท้ายสามตัว
เออไอ้พวกสุดท้าย
อ่าพร้อมแล้วครับพ่อครับ
พร้อมแล้วแม่นบ่
ครับผม
เออกัตัวเก่านั่นล่ะเลขก็ได้ไอ้เลขละร้อยแปดคือเก่า
หลักร้อยกับแปด
เอาแปดห้าแปดเด้อ
แปดห้าแปดบ่ครับ
แปดห้าแปดให้ตัวเดียวเลยตัวเน้นคือแปดห้าแปดตัวเดียวเลย
โอ้เข่งเข่งเลยเนาะพ่อเนาะ
เออเออเออ
อืม
มันวิเคราะห์เบิ่งคักแล้ววิเคราะห์เบิ่งจังได๋มันก็มันก็ได้มันมันมันได้ตัวเก่าอยู่เลขละร้อยแต่แปดคือเก่า
อืม เฮ็ดไปไสก็บ่มีเปลี่ยนบ่มีโยกไปไสแม่นบ่ครับ
เออมันจะเป็นเลขหาบมื้อนี้บุเป็นเลขหาบนั่นล่ะลองเบิ่ง
เอาแต่ว่าปีนี้มันออกเลขหาบดูอยู่เด้
อืมเออ
อืมหกเก้าหก
เอา
อิหยังหมู่นั้นมันก็ออกเลขหาบหลายอยู่แต่ว่าอันนี้สิสิเป็นงวดแรกของปีหกปีหกเก้าเนาะ
มัน เอองวดว่าหั่นโอ้กันบ่ผิดแต้มกันบ่ผิดแต้มเดียวก็เข้าสามตัวตรงอยู่
แม่นอยู่ครับ
อืมซื้อแปดเก้าหกเนาะออกแปดเก้าห้าเนาะผิดแต้มเดียวเนาะ
<laughs> อืมเสียดายเสียดาย
เออเอาเอาเอางวดนี้เอาไม้ให้ด้วยยกช่องเลยงวดนี้
ครับ เอาให้รวยยกช่องเลยติ
เออเออเออ
แต่ว่าคันไอ้เลขเลขตัวล่างนี่เลขตัวล่างนี่สามเจ็ดกับสามแปดนี่น้ำหนักเท่ากันเลยบ่พ่อ
สามเจ็ดกับสาม สามเจ็ดกับสามเจ็ดแปดนี่มันมักซ้ำกันเด้เลข
อืม
อืมแต่ว่ากันบอกคุณเน้นคันเน้นตัวเดียวเน้นสามเจ็ด
เน้นตัวเดียวเน้นสามเจ็ดติ
แม่น
แสแสดงว่า
ถ้าว่าสามแปดกับสามแปดก็ทิมบ่ได้นะ
ครับ
อืม
กับว่าเนี่ยที่เราเนาะ
เน้นได้อยู่อ่ะ
หรือมันจะเป็น
เลขบน
เป็นสามแปดบนเอ้ยเป็นสามแปดล่างบนแปดหาแปดจังซี่ก็ได้ที่เพราะว่าเลขคู่มือนี่มันออกมันเกี่ยวกันมันเกี่ยวกันอยู่หั่นไหม
เออได้อยู่คือกัน
อืม พ่อบ่ได้ออกไปส่งอันสินค้าบ่มาเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้
โอ
เพราะว่าเอออยู่บ้านครัวป่าของพ่อแล้วบางหัน
้ อืม
อันเออช่วงนั้นกะทิว่างๆก็ได้ผมโทรถามพ่อใหญ่เฮงกันน่าสนอก
ว่า <laughs> ครับ
ลืมข้าวก็คือพ่อ
ผมแม่นแม่นบ่นั่นผมก็สิโทรอยู่แต่ว่าผมก็อยากให้เป็นโค้งสุดท้ายเลยสิไหมครับ
เออเออเออนี่นี่มันก็ใกล้นี่มันก็ใกล้แล้วล่ะเนาะ
อืมมันใกล้ๆเมื่อโค้งสุดท้าย ครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วก็ก็ตีเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ
นี่ซ้ำๆว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ เออ
จังใดมันมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้ว
มันก็ เออใกล้มือแล้วล่ะ
ครับ มีหางเดียวเลยคอรอเลยเนาะพ่อเนาะ
เออนั่นได้เพิ่นพิจารณาเบิ่งนี่ล่ะ
ครับ
ว่ามันตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าก็มั่นใจได้มั่นใจได้ในเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุด
ที่ชอบ
ปีหนึ่งบ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะพ่อ
เออเออเออเลขวิ่งบนไอ้พวกเพิ่นเลขวิ่งบนเด้อตัวมั่นใจที่สุดคือเลขห้าเด้อ
โอ้มั่นใจวิ่งบน
แม่น
มั่นใจเลขห้า
อืมมั่นใจเลขห้าแต่ว่าแปดแปดก็เก่งคือกันล่ะแต่ว่าพวกตัวมันเก่งอีหลีนี่ห้า
อืมห้านี่มักแฮงเน้นให้เลย
มักแห้งเฮ็ดเบิ่งคักล่ะ
อืม
<laughs> ว่ามัน มันบ่ไปไสมาไสแหมพิสูจน์เบิ่งแล้วมันสิเป็นเอางวดว่าหันมันผิดแต้มหนึ่งงวดเดียวเขาให้ตรงเด้อซั่นดอกว่า
เขาตรงๆเลยติ
เออให้เขาตรงๆเด้อซั่นดอก
อืม ครับ
บ่ให้ผิด
โอ้ย สาธุ สาธุเขาให้คักๆได้ไหมเนาะพ่อเนาะ
เออ เออก็ว่าซั่นล่ะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นโชคดี เอฟซี
พอได้
เพิ่นได้
โชคดีเป็นปีใหม่เฮาเนี่ย
กินปีใหม่เนี่ย ครับ
อืม
ผมก็ภาวนาว่าเออเข้าตรงๆให้เพิ่นได้เด้ออ่ะก็นั่นล่ะครับ ตามพี่น้องตามที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเบิ่งเพิ่นก็ให้เน้นๆเด่นๆนะครับ บนให้สามเจ็ดสามแปดวิ่งรูดสามนะครับโอ้ยล่างล่างนะครับล่างสามเจ็ดสามแปดอ่ะเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งสามเจ็ดสามแปดล่างนะครับ ปกติพ่อเฮงสิเขียนบนขึ้นก่อน แต่ว่าของพ่ออ้วนนี่พ่อเฮงได้เขียนบนที่หลังสามเจ็ดสามแปดแล้วก็วิ่งรูดสามตัวเดียวนะครับ แต่สำหรับบนนะครับ บนนี่เพิ่นให้ที่แรกให้แปดกับห้าก่อนนะครับ ให้แปดกับห้าก่อน โดยเพิ่นจับคู่ให้แปดสองเอ้ยสองแปดห้าแปดเอ้าเป็นจังไหนยังเว้าลบหน้าลบหลังเนาะประเทศนี้นะครับสามตัวเพิ่นก็ให้แปดห้าแปด บนวิ่งห้านะครับ นี่เป็นแนวทางของเพิ่น เพิ่นให้มาแบบนี้นะครับให้มาจังซี่พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับจดเอาไว้แคปเอาไว้นะครับเด้อ แคปเอาไว้เฮาบ่มักเฮาบ่ ท่านได้ถืออกถือใจเฮาก็ปล่อยผ่านนะครับ เอาไว้งวดหน้าตั้งลงทุนก็ได้นี่เป็นแนวทางของพ่ออ้วนเลขสูตรนะครับโอกาสนี้หายาก ที่เพิ่นสิให้มาแบบนี้นะครับ เอาขอให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยด้วยกันทุกท่านทุกคน ขอให้ โชคๆกันมานะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ